สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่ผมแอดมินยุทธเหมือนเดิมเช่นเคยครับวันนี้ยังอยู่ที่ตลาดกิเลนนะครับ อ่าหลายท่านถามเข้ามานะครับตลาดกิเลนอยู่ที่ไหนอยากจะเดินทางไปเนี่ยไปไม่ถูกนะครับตลาดกิเลนอยู่ที่หมู่ที่ห้านะครับถนนศาลายานะครับบางภาษีตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมนะครับ วันนี้มารับชมใน อี พี ที่สองนะครับผมอยากจะให้ทุกท่านได้ดูนะครับราคาทุเรียนหนึ่งร้อยหกสิบบาทที่ จริงๆแล้วกองนี้ตั้งใจจะไว้ขายส่งนะครับแต่ว่าด้วยที่พี่น้องมากันจำนวนมากนะครับเฮียเขาใจสปอร์ตยอมเอาทุเรียนราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทในขายส่งมาขายปลีกให้ทุกท่านได้เลือกชมกันแต่ทุกท่านต้องเข้าแถวนะครับเพราะว่าเพื่อความเป็นธรรมแล้วก็เพื่อเป็นระเบียบนะครับในการซื้อ เพราะว่าคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะครับพี่ๆเดินทางมากันเป็นจำนวนมากนะครับทั่วสารทิศ มากันเยอะจริงๆผมได้คุยกับพี่น้องที่มาซื้อทุเรียนนะครับอ่ะเดี๋ยวดูบรรยากาศสดๆไปก่อนครับ
ต่อแถว
สี่จุด
ต่อแถวได้เลยนะครับ
เก้าห้าห้าบวก
ตรงนี้อ่ะ ร้อยหกสิบบาทครับพรีเมียมขายในราคา
บวก
ปลีกเนาะ
สาม
หมดนี้ก็หมดแล้วใช่ไหมเฮีย หมดแล้วครับโอ้นี่คือสุดยอดนะครับ
ห้า
ยิ่งกว่าเมืองจีนเนี่ยผมบอกว่าดูตรงนี้เหมือนเมืองจีนแป๊บเลยแย่งทุเรียน
ตลาดตลาด
อ่ะ
จุด
อ่าครับ อ่ะ
ห้า
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ห้า
เดี๋ยวรอสักครู่
เนื้อนี้เลยนะครับ
อ่ะ
สี่จุดแปดเก้าห้า
เนื้อนี้เลยเกรดนี้เลย
เนื้อนี้ขึ้นไปนะครับเนื้อนี้จะเป็นสองบวกนะครับมีหนึ่งกับสอง
ได้จ้ะ สอง
อ่า
บวก
สามจุด
ต่ำสุดคือเนื้อนี้นะครับตลาดกิเลน
แปด สอง
การันตีครับ
นี่คือ
แปดแปดศูนย์บวก
การันตีนะครับอ่ะ
หนึ่งจุดสี่แปดห้าบวก
เดี๋ยวเพิ่งให้เลือกนะ
เดี๋ยว
พี่ปอนแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวลง
เฮียจูเนียร์ นะครับวันนี้ปวดหัวเลยครับไม่รู้จะแบ่งยังไงคนเยอะเหลือเกินนะครับจะ
กระดาษไปตรงช่วยตรงนู้นเลย ลากลากไปเตรียมรอก่อนเดี๋ยวผมยกเดี๋ยวยกโต๊ะ
จะขายยังไงถึงจะให้เท่า
ใช่
ให้ได้ทุกคนนะครับอันนี้
เดี๋ยวลองหยิบดูพอดีไปยกโต๊ะยกโต๊ะนี้ไปเลยพี่ยก
บอกเลยมีแค่นี้ใช่ไหมครับเฮีย
โต๊ะนี้ไปเลยเขียนไปเลย
มีแค่นี้ไหม
ก็บอกแล้วมันจะหาย
<laughs> อ่าถ้าไม่พอก็ต้องแบ่งนะครับ นี่คือ
แค่นี้เหรอ
นี่อ่ะ
นะคะขอทำน้ำหนักก่อนนะคะแป๊บเดียวค่ะ
อ่า อ่าครับเอาละเตรียมตัวนะครับ เตรียมตัว
ไอ้บินรอบเมื่อกี้มันกี่โลนะ
ผมบอกเลยว่าใครได้ใครได้ชุดนี้ไปนะ ผมบอกเลยว่า
ป่านะไม่มีคนหยิบไปแน่เลย
คุ้มมากนะครับในราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาท
หายยี่สิบโล แล้วเนี่ยต้องบอกต้องกันดีๆไม่ออกคนเนี่ยผมไม่อยากซอยเบอร์เพราะอย่างเงี้ยแหละ
อ่ะ <laughs> มาตามมาเลยใช่ไหมครับ อ่ะ
ซอยเบอร์แล้วคุณไม่อยู่คนมันหยิบนะมันหยิบนุ่ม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 ไม่มาใช่ป่ะ
นี่คือเกรดพรีเมียมนะครับปล่อยให้หนึ่งร้อยหกสิบจริงๆขายในราคาส่งนะต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่จินมาประกาศเราเนี่ยไปไหนวะ
ซื้อยกทั้งหมด แต่วันนี้เนี่ย ขาย
หนึ่งร้อยหมดร้อยหกโลหาย
ขายให้ในราคาหนึ่งร้อยหกสิบราคาปลีกนะครับจะเอากี่ลูกก็ได้หยิบได้เลยอ่ะ เดี๋ยวรอดูบรรยากาศจะหาว่าแอดมินแอดมินโม <laughs> ขอคุยนิดนึงนะครับวันนี้
ไม่เป็น
อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่ครับ
ไม่ไปไหนวะพี่จินทำไมไปไหน
ฝั่งโน้นก็จ่ายเงินกันอยู่ ตลาดกิเลนนะครับวันนี้
ไม่มันคนละ
อืม อ่ะตลาดกิเลนนี่ตาช่างพร้อมแล้วนะครับแต่ว่าขอแป๊บหนึ่งขอแป๊บหนึ่งครับ อ่ะนี่แถวยาวไปนู่นแล้ว ถอยยาวแถวยาว เอ่อพูดไปพูดมาแอดมินเองก็ ไอ้นี่เหมือนกันนะ
พี่เจนพี่เจน
ติดอ่างเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
พี่เจน พี่เจน
รอสักครู่ก่อนเดี๋ยวรอให้พร้อมก่อนนะครับ
เอาไม้มาประกาศตรงนี้
เดี๋ยวทางร้านขอขอทำแป๊บหนึ่ง
ฝั่งซ้าย เออ
ขอทำแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวทางร้านขอทำน้ำหนักแป๊บหนึ่งอดใจรอสักครู่นะครับ
ไม่เราก็ต้องไปทำขายปลีกไงตัวตรงนู้นไง
อดใจรอก่อน
โอ้ยเฮียจะอยู่ไหมเนี่ยมันไม่มีอะไรไป
ไม่มันจะไม่ยุ่งเดี๋ยวต้องทำน้ำหนักตรงนี้มันไม่หายแล้วตรงนั้นที่บอกไปเปิดแล้วคนมันหยิบออกให้บอกน้องดูอ่ะ
ลูกสวยมากเลยวันนี้ นี่คือเกรดส่งออกนะครับเกรดพรีเมียมเลยนะครับ เอาละ เดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินขออยู่ห่างๆนะครับแบบห่วงๆแล้วกัน
น้าคนเดียวไม่ทันต้องมีคนช่วยน้าบอก
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคนมาช่วยอยู่นะ
เดี๋ยวรอสักครู่รอสักครู่ รอสักครู่ ทีนี้ทำน้ำหนักแล้ว อ่ะ เดี๋ยวทางร้านจะประกาศ
อันนี้ถอยออกไปก่อนนะครับถอยออกไปก่อนนะครับถอยออกไปก่อนนะครับถอยออกไปก่อนถอยออกไปก่อนนะครับให้โครงสร้าง
อ่าต้องจัดระเบียบนะครับไม่งั้นนี่ วุ่นวายเลย
อย่าเพิ่งเลือกนะครับถอยออกไปก่อนครับฟังด้วยครับถอยออกไปก่อนให้โครงสร้างให้เสร็จก่อนนะ
อ่ะ เดี๋ยว
สักครู่หนึ่งนะครับ
เดี๋ยวพี่มาตรงนี้แป๊บหนึ่ง
อ่าเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับให้เข้าแถวต่อตั้งแต่ตรงนี้นะครับ
โอเค
อ่ะจัดแถว
ที่เราตอนนี้ ให้เข้าแถวต่อไปเรื่อยๆนะครับต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวเรา
ปล่อยทีละคนปล่อยทีละ
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศแล้วกันแอดจะ
ปล่อยทีละน้อยคน
เออแต่ไม่กองถ้ากองอ่ะเดี๋ยวหายหมดหยิบไปเข่งหยิบไป
หยุดพูดสักแป๊บหนึ่ง
สักครู่นึงนะครับสักครู่นึงนะครับ
เข่งในลูกก่อนดีกว่า ก็คือมาหยิบหยิบหยิบเลยมันไม่มีเรื่องแล้วขายมันเปิดหมดแล้วพี่เวลาพูด
ใครที่สั่งรอตรงนี้นะครับรอตรงนี้นะให้เข้าแถวต่อกันไปก่อนนะครับแล้ว
เออคุณคิดเลยว่าคุณจะลูกคุณหยิบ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 แล้วมาชั่งเลยดีกว่าถ้าอย่างเงี้ย
ร้อยหกสิบค่ะ
เพราะถ้ากองเงี้ยเดี๋ยวมันก็ไปปนกับไอ้ลูกดอกนู้นอีกเมื่อกี้ก็หายไปยี่สิบโลแล้ว
นี่คือแถวที่รอทุเรียนตรงนี้นะครับ
ไม่ได้ค่ะ
ก็เมื่อกี้ที่ช่าง
โหจะพอกันหรือเปล่าเนี่ย
ที่ตีมามันคุณหยิบลงไปนู่น
มีอีกเนาะครับนะอ่า
ผมไม่ได้บอกเลยไม่อยากซอยเบอร์เยอะไม่อยู่
อ่าพรุ่งนี้ก็มีนะครับเดินทางมาได้เลยนะอาทิตย์หน้าก็มีอีกนะครับเดินทางมาได้เลย
เออพอพอมันสามเบอร์คุณไม่อยู่คนผมคัดไม่ขาดไง ก็เดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้ามาแล้วก็ชั่งน้ำหนักก็จะจดขาดใช่ป่ะอันนี้ขาดน้ำหนักกับขาดเลขแค่นั้นหน่อยแล้วกันนะมันคือร้อยหกสิบบาทแล้วตรงเนี้ย
อ่ะเนี่ยเฮียก็เตรียมของไป
เข้าใจป่ะ
ใช่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
แถวยาว
อ่า
อ่ะนี่ นี่คือแถวยาวไปนู่นนะครับ
สดกับ อะไรอย่างเงี้ยหน่อยจะใช้เขียนอาจจะเขียนกับ
เพื่อที่จะเอาทุเรียน ราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาท
อะไรว่า
เออ
พร้อมยังครับเฮีย
ได้แป๊บนึง
แป๊บหนึ่งนะ อ่ะเตรียม สัมภาษณ์อันไหนคิวแรก
แยกไว้ก่อนแยกไว้ก่อนแยกก่อนได้เลย ดูแล้วว่าจะเอาลูกไหนก่อน
เล็งไว้หรือยังครับว่าจะหยิบลูกไหนเล็งลูกไหน
ลูกนู้น
ลูกนี้นะ เล็งลูกนี้นะ
น้ำน้ำหนักผมน้ำหนักผม พี่แยกไว้ก่อนได้
ทุกคนนี่นะอ่ะนี่คือคิวแรกนะครับคิวแรกคิวแรกมาจากไหนครับ
สมุทรสาคร
สมุทรสาครโอ้โหมาไกลนะ มาดูทางไหนครับมาเนี่ย
เออรู้จัก TikTok
รู้จัก TikTok เล่น TikTok ด้วยมีมี
ตอกได้
TikTok ไหมครับ
มีมีร่วมหลานหลานขายอยู่หลาน
เดี๋ยวเขา โอเคนะครับอ่ะขอให้ได้ลูกขอให้สมหวังนะครับอ่ะลูกนี้ลูกนี้ก็สวย
สำหรับท่านที่รอลงร้อยหกสิบนะครับเดี๋ยวชิดมือทางนี้
ลูกนี้ก็สวยสวยทุกลูกเลยนะครับอ่าเอาละนะครับแอดมิน
ชิดมือทางนี้
จุดสองใช่ไหม
ดู รอดูนะครับ
เลยนะชุดแรกรวมไปเลยนะ
ได้ได้ได้ เดี๋ยวค่อยไปบวกน้ำหนักเอา
อ่ารอดู
อ่ามันต้องตรวจสอบดิ
ทุกคนนะครับเล็งมาที่กองทุเรียนกองนี้แล้ว
เดี๋ยวก่อนนะต้องตรวจสอบ
อ่า ทุกคนเล็งมาที่นี่แล้ว
น้ำหนัก
วันนี้
หรือมีก๊อปปี้ปะล่ะเออก๊อปปี้
อย่างไรจอบจอบน้ำหนักเลย
ขอให้ทุกคนสมหวังนะครับทุกท่านสมหวังนะครับกับ
อ๋อเขาเขียนเขาเขียนแค่สองนี้ก็คือถ้าจะ
การรอทุเรียน เกรดพรีเมียมในราคา
ก๊อปปี้ขอก๊อปปี้ หาก๊อปปี้ก่อน
หนึ่งร้อยหกสิบบาทครับ
เข้าใจก๊อปปี้ป่ะ
ที่บอกว่าพรีเมียมเพราะทุกลูกเนี่ย
เข้าใจ
เราก๊อปปี้ก่อน
สวยนะครับแล้วก็
เลือก เอาก็ต้องฉีกทีละก็เสียเวลาพอกันนะอย่างนั้นแล้วแต่
เหมาะมาก
ก็อย่างน้อย
วันหลังก็เปลี่ยนเลยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเล่นนี่อีกเลยแล้วกัน
คิว คิวแรกปล่อยมาแล้วนะได้ไหมลูกแรกที่ตั้งใจไว้ได้แล้วเนาะโอ้ยดีใจด้วยนะครับอ่านี่คิวแรกนะครับสองลูกเอาอีกได้นะอ่าคิวแรกนะครับอ่าต่อไปเอาละได้เลือกแล้วได้เลือกแล้วอ่ะได้เลือกแล้วนะครับหยิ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 บ
ถ้าไอ้มาชำระได้ถ้าอย่างนั้นอ่ะ
เช็คเช็คเช็คที่รอนี้นะตรงนี้
อ่ะ ใครมีนะ
อ่าและนี่ก็คือสีสันและก็บรรยากาศในการเลือกซื้อทุเรียนที่ตลาดกิเลนนะครับ บอกเลยว่าสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับ คิวแรกมาจากสมุทรสาครนะครับในวันนี้และหลายๆคนก็มาจากหลากหลายพื้นที่นะครับ ที่ผมสอบถามมาก็เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยที่ผมดูๆนะครับ แล้วก็ได้คุยกับพี่น้องเรานะครับ สมหวังนะครับ สมหวังนะครับเลยทีเดียวนะครับ บอกเลยว่าคุ้มนะครับ ทุเรียนเนี่ยไซส์นี้เกรดนี้ในราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาท ถือว่าฟินฟินทั้งคู่นะครับ ทั้งผู้ค้าแล้วก็ผู้ขาย แต่บอกผู้ค้าเนี่ยพ่อค้าก็ก็ยอมนะ <laughs> ไหนๆลูกค้ามาแล้ว จะไม่ได้ทุเรียนกลับไปยังไงยังไงอยู่นะครับ ตัดสินใจเลยเฮียจูเนียร์พูดนะเวลานั้น เดี๋ยวเอาตรงนี้ออกมาขายเลย ให้กับพี่น้องได้ทุเรียนนะครับ ใครที่สนใจเดินทางมาได้เลยนะครับ ที่ตลาดกิเลนวันเสาร์อาทิตย์ว่างหรือลองดูในเพจนะครับ เพจก็จะแจ้งข้อมูลนะครับในการจะลงทุเรียนนะครับ ก็ลองเข้าไปดูนะครับ แล้วก็ติดตามดูครับ
เป็นเงินแบบเงินสดใช่ไหมเฮีย
เงินสดเงินโอนได้หมดเลย
โอนได้หมดนะแต่มันก็จะมาติดตรงนี้หน่อยนะ
ใช่ถ้าถ้ารู้คือตอนแรกมันไม่ได้เตรียมมาทำสามเบอร์ถ้าทำสามเบอร์ผมได้ทำตำบิกสีนึงอ่ะ
อ่า อ๋อ
แต่นี่คือมันมันมันไม่ทันมันกระทันหันไง
กระทันหันเลยนะก็คือคิดจะขายขายเลย
เออก็ ใช่ ก็คิดว่าอย่างนั้นคงไม่มีใครเอาเบอร์สวยมาขายราคานี้แล้วล่ะ
นี้นะครับ <laughs> สุดยอดครับเฮียราคานี้หายาก เนี่ยที่จะขายปลีกในราคา ราคาส่งแบบนี้นะครับ
แต่ให้คนจับต้องได้แต่อย่างที่บอกบางทีลูกบางทีร้อยยี่สิบอย่างที่บอกครับคนซื้อลูกใหญ่ลูกนึงมันยังไม่ถึงพันมันก็ยังโอเคนะคุณยังจับต้องได้
ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่
ลูกเล็กนะคุณอยากกินน้อยหน่อยก็ซื้อได้เลย
ใช่ครับสวยๆลูกสวยมากเลย
ร้อยกว่าบาทก็ได้กินทุเรียนแล้ว
ครับ อืมอ่ะ แถวยาวมากเลยโน่นอ่ะแอดซูมไม่ดูแอดซูมไม่ดูนะครับยาวไปนู่นเลยต่อแถว อ่าสำหรับใครที่เดินทางมานี่เฮียจูเนียร์เนี่ยเจ้าของเจ้าของเลยนะครับบอกเจ้าของนะอ่ะเฮียลองลองเชิญชวนนะครับมีวันไหนบ้าง
ก็สำหรับใครที่สนใจทุเรียนนะครับหมอนทองนะครับ ในราคาถูกที่สามารถจับต้องได้แล้วก็อีกสองคอนเซ็ปต์เราคืออร่อยไม่ต้องรู้ก็สามารถมาอุดหนุนได้นะครับของมีลงใหม่ทุกวัน
ครับ
และราคาของเราก็เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมก็ถ้าอยากรู้ข่าวสารการลงก็สามารถมาติดต่อได้ที่เพจตลาดกิเลนครับ
อ่าครับผมอ่ะขอบคุณนะครับเฮียครับผมครับครับ
ก็งานนี้ก็ถือว่าสมหวังกันทั้ง เจ้าของทุเรียนแล้วก็ผู้ที่มาเยือนนะครับก็ สมศักดิ์ศรีครับงานนี้เป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่จะเดินทางมาดูทุเรียนกันวันนี้ สนุกสนานเลยทีเดียวนะครับ ก็ บรรยากาศประมาณนี้นะครับ ฝากติดตามยุทธพงศ์นะครับเราจะเดินทางไปดูทุเรียนด้วยกัน ทุกพื้นที่ทุก ที่มีทุเรียนแล้วก็ผลไม้ตามฤดูกาลหรือไปเจออะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆหรือที่มันสามารถที่จะต่อยอดได้เดี๋ยวไปด้วยกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ หากผิดพลาดประการใดนะครับกราบขออภัยนะครับกราบขออภัยทุกท่าน คำพูดที่ไม่สุภาพนะครับก็ขอโทษขออภัยทุกท่านนะครับไม่มีเจตนาที่จะทำให้ ผู้หนึ่งผู้ใดได้รับความเดือดร้อนหรือได้รับ ผลกระทบนะครับขอบคุณทุกท่านขอให้ทุกท่านค้าขายร่ำรวยนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเดินทาง ปลอดภัยนะครับวันนี้ผมเอง yutthapong Chanal ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ